สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Visual Excellence ครับวันนี้แขกรับเชิญของผมคุณพิบูลดิษฐ์อุดม เรื่องที่เราจะคุยกันมาจากหนังสือเล่มนี้ครับ คิดว่าท่านผู้ชม จะต้องเคยเห็นละโดยเฉพาะท่านที่แวะผ่านไปตามร้านหนังสือชั้นนำทั้งหลายทั้ง ซี เอ็ด ทั้งในอินนะครับก็จะเห็นหนังสือเล่มนี้วางอยู่ นะฮะหรือถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษที่ Asia Books นะครับก็น่าจะมีหนังสือเล่มนี้แล้วนะฮะนี่คือหนังสือที่มีชื่อว่า Rich Dad The Business School นะครับถ้าแปลเป็นไทยก็คือโรงเรียนสอนธุรกิจนะฮะทีนี้ คำกำกับที่เขียนไว้บนหน้าปกเนี่ยนะครับที่บอกว่าคุณค่าของโอกาสแปดประการที่ซ่อนเร้นอยู่ในธุรกิจแบบเครือข่ายนะฮะทำให้ผมติดใจเลยครับ เพราะว่าคุณพิบูลดิษฐ์อุดมแขกรับเชิญของผมวันนี้ซึ่งซึ่งคุ้นเคยกับรายการนี้เห็นชื่อคุณพิบูลผมก็เลยบอกว่างานนี้เนี่ยผมต้องให้คุณพิบูลคุยยาวๆแล้วล่ะนะฮะด้วยเหตุที่ว่า คุณพิบูลอยู่ในธุรกิจนี้นะครับและคุณพิบูลก็เป็นคนเรียบเรียงหนังสือเล่มนี้นะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับคงจะไม่บ่อยครั้งนักแหละนะครับที่ผู้ที่ทำธุรกิจนี้นะฮะจะได้เรียบเรียงหนังสือที่เขาพูดถึงธุรกิจ ที่ตัวเองทำอยู่ดังนั้นนอกจากเราจะได้สาระที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้แล้วนะครับเราก็คงจะได้ข้อคิดได้อะไรเพิ่มเติมจากที่คุณพิบูลจะเติมเสริมเข้าไปเพราะว่าผมเรียนเลยนะครับว่าผมผมจะไม่จำกัด ผมคิดว่าเราเราเริ่มเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับผมคงต้องขออนุญาตทึกทักเอานิดหนึ่งนะครับว่าท่านผู้ชมรู้จักหนังสือ Rich Dad แล้วท่านผู้ชมรู้จักเเงินสี่ด้านแล้วนะครับนั่นหมายความว่า E S B I นะครับท่านต้องรู้จักแล้วนะครับเราคงจะไม่ไปทบทวนอะไรกันตรงนั้นมากมายเราต้องถือว่าท่านผู้ชมได้เคยอ่านหนังสือเล่มนี้ซึ่งออกมาเยอะแยะเลยนะบัดนี้ถ้าเป็นภาษาไทยก็ห้าเล่มแล้วนะครับมีตั้งแต่ Rich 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 Dad Poor Dad
พ่อรวยสอนลูก
นะครับพ่อรวยสอนลูกเงินสี่ด้านนะครับแล้วก็มาถึงอะไรนะฮะสอนอะไร Rich Kid Smart Kid นะฮะ
Rich Kids Smart Kids นึกชื่อภาษาไทยไม่ออก
ครับผมนะฮะสอนลูกให้รวย
สอนลูกให้รวย
อ่าสอนดีนะสอนลูกให้รวย
พอโรเบิร์ตเขียนเล่มห้ามันจึงเป็นอะไรที่บอกกับทุกคนว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้เขียนเล่มนี้เพราะว่าเขาทำธุรกิจเครือข่ายนะเขาถึงจะมาบอกว่าธุรกิจเครือข่ายดีนะครับแน่นอนถ้าผมเป็นคนที่พูดเนี่ยน้ำหนักมันคงลดลงไปมากทีเดียว
ครับ
นะครับแต่โรเบิร์ตเป็นคนบอกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาเขียนขึ้นมาเพื่อที่จะบอกอะไรกับเราอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เขาก็ ออกตัวได้ว่าเขาไม่ได้ทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนนะครับแน่นอนหลายคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้ถ้ายังไม่ได้อ่านหนังสืออาจจะตั้งคำถามถามเหมือนกันว่าแล้วเขารู้ได้ยังไงถ้าเขาไม่ได้ทำนะครับแล้วทำไมเขาถึงกล้าที่จะมาแนะนำธุรกิจเครือข่ายนะครับนั่นคือคำตอบที่โรเบิร์ตบอกว่าเพราะว่าผมไม่ได้ทำธุรกิจเครือข่ายผมจึงพูดได้อย่างเต็มที่นะครับแน่นอนแหละครับเขาทำธุรกิจมาหลายอย่างได้เห็นโลกมามากนะครับก็
ครับ
ได้คุยกับคนมากมายเขาก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับแล้วก็สรุปออกมานะครับหนังสือเล่มนี้ที่ผมตั้งใจเขียนในคำนำก็คือว่าส่วนที่หนึ่งสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าธุรกิจเครือข่ายคืออะไรนะครับหนังสือเล่มนี้อย่างน้อยที่สุดก็จะบอกให้เห็นภาพคร่าวๆแล้วก็จากความรู้สึกที่เราค่อนข้างที่จะเป็นลบนะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจ
ครับ
นะครับก็จะได้เข้าใจขึ้นว่าธุรกิจเครือข่ายคืออะไรและจริงๆแล้วนี่คือธุรกิจใหม่นะครับใน New Economy ที่จะเกิดขึ้นนะครับจริงๆแล้วอาชีพหลายๆอาชีพที่เราเคยรู้เคยเข้าใจว่ามันมันน่าทำมันดีเนี่ยอีกห้าปีอีกสิบปีข้างหน้ามันอาจจะไม่มีก็ได้ นะครับนี่คือธุรกิจที่อยู่ในกระแสของ New Economy ที่โรเบิร์ตพูดถึงนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจเครือข่ายแล้วก็ยังครึ่งครึ่งกลางๆใช่ไม่ใช่จะทุ่มตัวไปสุดดีไม่ดีหรือทำไปสักพักหนึ่งก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าเอ๊ะทำไมเราต้องมาทำธุรกิจนี้ด้วยนะไอ้สิ่งที่เราทำอยู่ไม่ดีหรือยังไงบางครั้งก็สับสนเหมือนกันนะครับอ่านหนังสือเล่มนี้ก็จะได้คำตอบนะครับว่าเพราะอะไรเราถึงต้องทุ่มเททำงานชิ้นนี้ธุรกิจเครือข่ายของเราให้สำเร็จนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้ามาก็ได้ประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาแล้วผมก็ว่าได้ความมั่นใจนะครับ สำหรับคนที่อ่านแล้วมาถึงตรงนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ติดตามผลงานของโรเบิร์ตมาสี่เล่มผมเลยทิ้ง คำท้าทายไว้ในคำถามในในใน
ในคำนำ
ย่อหน้าสุดท้ายของคำนำว่าถ้าคุณเข้าใจทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนนี้ ก็เหลืออยู่เพียงแค่ว่าคุณพร้อมที่จะก้าวเข้ามาสู่ด้านดีจริงๆหรือยัง
เข้ามา ครับ
นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะพูดมากๆจากการอ่านหนังสือเล่มนี้ว่าถ้ารู้หมดขนาดนี้แล้วเนี่ยมันไม่น่าจะต้องลังเลอะไรอีก
ครับ
นะครับนั่นก็คือสิ่งที่ผมอยากจะเขียนมากๆในคำนำแล้วก็ได้ทำสมใจนึก
ครับ
นะครับ
นะครับอันนี้พูดความในใจแล้ว
ครับ
ครับนะฮะทีนี้ทีนี้เนื่องจากว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยพูดถึงคุณค่าของโอกาสหรือพูดถึงโอกาสแปดประการ
ครับ
ที่ซ่อนอยู่ในธุรกิจแบบเครือข่ายผมคิดว่าโดยเวลาที่เรามีเนี่ยเราคงสามารถจะจะไปได้ถึงนะครับนะเพียงแต่ว่าอาจจะวันนี้สักสักสามโอกาสพรุ่งสัปดาห์หน้านะอาจจะอีกสักห้าโอกาสอะไรทำนองนั้นเนี่ยนะครับก็อย่างน้อยก็ก็เป็นเป็นไกด์ให้กับผู้ที่ยังไม่ได้อ่านแล้วก็คงจะได้อ่านมากขึ้นนะครับทีนี้ คงจะเริ่มเริ่มต้นไปเลย
ครับ
ดีไหมครับก่อนอื่นเนี่ย
จะ จะจะเริ่มต้นที่เครือข่ายคืออะไรก่อนสักนิดหนึ่งดีไหมครับ
อ่าดีครับดีครับผมก็จะจะได้มาดีว่า
เพราะว่า ก็เดี๋ยวเราจะทอดทิ้งคนบางคนมากจนเกินไป
ครับ
นะครับผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าธุรกิจเครือข่ายคืออะไรที่พูดว่ามันดีดีดีเนี่ยมันคืออะไร
หลายคนอาจจะตั้งใจมาฟังนะครับแล้วก็จะตัดสินใจออกจากงานไปทำธุรกิจเครือข่ายก็น่าจะมีนะ
ก็ยังไม่ต้องถึงขนาดนั้นนะครับ
ครับ
มันไม่ง่ายอย่างนั้นนะครับมันไม่ใช่ง่ายแบบว่าใครอยากจะสำเร็จยกมือขึ้นแล้วเราก็ให้สำเร็จนะครับคงไม่ใช่ง่ายขนาดนั้น
ครับ ครับ ครับ
ผมผมอยากจะขอใช้เวลาสักสองสามนาทีแรกเนี่ยเริ่มต้นพูดถึงธุรกิจเครือข่ายคืออะไรก่อนนะครับเพื่อให้พวกเราเนี่ยได้ตามทันกันไปทั้งหมดนะครับ
อ้าวอ้าวครับ ดีครับ
สมัย สิบปียี่สิบปีที่แล้วแต่ว่าสมัยพ่อแม่เราก็อาจจะได้นะครับ
ครับ
ธุรกิจทั่วๆไปก็จะเป็นแบบร้านที่เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษ stand alone นะครับก็เปิดร้านคนเดียวถ้าเรายกตัวอย่างเช่นเราสมัยก่อนเราก็จะมีร้านอย่างถ้าเป็นร้านหนังสือก็อย่างแพร่พิทยานะครับเป็นร้านเดียวๆร้านโดดๆนะครับถ้าจะเป็นห้างสรรพสินค้าก็จะเป็นแมวดำนะคงจะเกิดกันแล้วอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ อ๋อครับครับ
ก็จะเป็นห้างโดดๆเดียวๆกันจะไม่มีคำว่าเครือข่ายเครือข่ายยังไม่มีในพจนานุกรมนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวก็จะเป็นร้านในตรงหรือร้านในอะไรก็เป็นร้านโดดๆร้านเดียวนะครับนี่ก็เป็นวิธีการทำธุรกิจสมัยก่อน
ครับ
นะครับพอมาสักสิบปีให้หลังนี่พวกเราก็คงจะเห็นหรือได้ยินคำว่า franchising นะครับอันนั้นก็จะเริ่มเป็นเครือข่ายละ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราจะพูดให้มันต่อเนื่องกันนั่นคือการทำระบบเครือข่ายแบบร้านค้า นะครับระบบเครือข่ายก็คือร้านค้าหลายๆร้านมารวมตัวกันนะครับเป็นการทำธุรกิจภายใต้เครื่องหมายการค้าเดียวกันนะครับด้วยการระบบการบริหารจัดการเหมือนกัน ง่ายๆเห็นภาพชัดๆอย่างเช่นร้านสะดวกซื้ออย่างเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับร้านหนังสืออย่างร้านในอิน
ครับ
นะครับหรือแม้กระทั่ง ร้าน วิดีโอนะครับ
ครับ
พวกนี้ก็จะเป็นระบบที่เราเรียกว่าแฟรนไชส์ซิ่งหรือระบบเครือข่ายแบบร้านค้านะครับ ร้านค้าแต่ละร้านเนี่ยลงทุนเองบริหารเองนะครับแต่ว่าซื้อสิทธิในการที่จะใช้ชื่อแล้วก็ซื้อรูปแบบในการบริหารจากบริษัทอาจจะเรียกว่าบริษัทแม่ก็ไม่เชิงเพราะว่าไม่ใช่เป็นแม่ลูกกัน
ครับ
นะอย่างสมมุติถ้าเป็นแบบเซเว่นอีเลฟเว่นก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นประเทศไทยที่เป็นเจ้าของ
ครับ ทั้งหมด
เจ้าของ กรรมสิทธิ์ชื่อเซเว่นอีเลฟเว่น
ครับ
นะใคร
ซึ่งไปซื้อมาจากของเมืองนอกอีกทีหนึ่ง
ซื้อมาจากเมืองนอกอีกทีใครก็ตามที่อยากจะเปิดร้านค้าปลีก
ครับ
นะแล้วก็อยากจะใช้ชื่อเซเว่นอีเลฟเว่นก็ต้องไปซื้อกรรมสิทธิ์อันนี้มานะจะเรียกลิขสิทธิ์หรือกรรมสิทธิ์ก็ก็สุดแล้วแต่นะครับเอาความเข้าใจก็คือซื้อซื้อสิทธิ์มานะครับเขาก็จะมีระบบการบริหารมีระบบการจัดการขายสินค้าเหมือนกันใช้ชื่อร้านเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับนี่ก็จะเป็นระบบที่เราเรียกว่าระบบเครือข่ายแบบร้านค้า
ครับ
นะครับเอาเอาภาษาง่ายๆแล้วกันนะครับว่าเรียกระบบเครือข่ายแบบร้านค้า แต่ระบบเครือข่ายแบบร้านค้านี่ก็มีข้อดีตรงที่ว่าถ้าเราจะเปิดวันนี้เนี่ยเราไม่ต้องนับหนึ่ง นะครับถ้าผมจะเปิดพิบูลบุ๊กสโตร์เนี่ยนะครับผมจะต้องทำโปรโมชั่นโอ้โหกว่าจะคนจะรู้จัก
ครับ
นะครับคงจะยากเหมือนกันแต่ถ้าผมจะเปิดร้านหนังสือชื่อดอกหญ้าจะง่ายกว่าเยอะเลยนะครับผมก็จะไปซื้อแฟรนไชส์ซิ่งจากดอกหญ้าเขาแล้วก็ขอใช้ชื่อร้านดอกหญ้าเหมือนกันนะครับผมบริหารเองลงทุนเองผมไม่ต้องนับหนึ่งใหม่ทันทีที่เปิดปั๊บลูกค้าดอกหญ้าก็จะกรูเข้ามาร้านผมด้วย
ครับ
นะมันก็ดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องนับหนึ่งนะครับและนั่นก็เป็นเหตุผลที่มีเจ้าของร้านค้าปลีกทั่วไปมากมายทีเดียวนะครับก็กรูเข้าไปซื้อระบบแฟรนไชส์ซิ่งต่างๆนะครับเข้ามาทำธุรกิจ
ครับ
แต่มันก็มีข้อเสียนะครับว่าการที่เราจะเป็นเจ้าของร้านค้าปลีกแบบนั้นได้เนี่ยต้องใช้เงินลงทุนมากมายมหาศาลเหมือนกัน
ครับ
นะครับซึ่งก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ปัจเจกชนคนธรรมดาอย่างพวกเราทุกคนจะทำได้
ครับ
มาถึงธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายก็คือการพัฒนาของเครือข่ายร้านค้ามาสู่เครือข่ายปัจเจกชน
ครับ
เท่านั้นเองนะครับเราใช้ระบบการบริหารร่วมกันนะครับขายสินค้าเหมือนกันใช้เครื่องหมายการค้าเดียวกันแต่ว่าแทนที่จะเป็นร้านค้าซึ่งจะต้องลงทุนเป็นเงินล้านบาทเราก็ลงทุนเพียงแค่ ค่าซื้อแฟรนไชส์ซิ่งหรือบางคนอาจจะเรียกว่าค่าสมัครก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับวันนี้เราก็มีธุรกิจเครือข่ายในประเทศไทยหลายหลายบริษัทด้วยกันนะครับก็แต่ละบริษัทก็จะมีค่าสมัครหรือจะเรียกว่าค่าแฟรนไชส์ซิ่งก็แล้วแต่ต่างๆกันไปแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเงินไม่เกินพันบาท
ครับ
นะครับค่อนข้างที่จะต่ำมากเงินทุนหมุนเวียนในการทำธุรกิจเครือข่ายก็คงประมาณสักห้าพันบาทหมื่นบาทก็คงจะเหลือเฟือนะครับที่จะทำได้
ฮะ
การทำธุรกิจการตลาดแบบเครือข่าย ปัจเจกชนอย่างนี้เนี่ยนะครับเราก็ apply มาจากดั้งเดิมจากตรงนั้นนะครับจากแฟรนไชส์ร้านค้า
ครับ
ทีนี้การทำแฟรนไชส์แบบร้านค้าเนี่ยลงทุนเยอะมีสินค้าเยอะนะครับลูกค้าเข้ามายอดขายก็เยอะตามไปด้วยแต่ลักษณะการทำแฟรนไชส์ แบบปัจเจกชนหรือเครือข่ายระบบเครือข่ายแบบปัจเจกชนเนี่ยเราจะต้องใช้วิธีการการตลาดแบบที่เราเรียกว่า multi level marketing
ครับ
ก็คือการสร้างเครือข่ายเชิงซ้อนลงไปนะครับว่าเพื่อนเรามีใครบ้างที่สนใจอยากจะทำธุรกิจเครือข่ายบ้างนอกจากเราทำร้านค้าปลีกของเราเองแล้วเราก็ยังสามารถที่จะขายแฟรนไชส์ต่อไปได้อีก
ครับ
นะครับจริงๆนี่ก็คือระบบมาจากระบบแฟรนไชส์เดิมนะครับอันนี้ก็อยากจะให้เราเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันก็คือระบบค้าปลีกค้าส่งเหมือนที่เราเข้าใจเพียงแต่ว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงเป็นนะครับวันนี้เราจะบริหารธุรกิจทุกๆคนกำลังแข่งขันกันว่าทำไงเราถึงบริหารธุรกิจให้ต้นทุนต่ำที่สุด
ครับ
บริการดีที่สุดต้นทุนต่ำที่สุดถึงลูกค้ามากที่สุดแน่นอนทุกธุรกิจก็พยายามที่จะแข่งกัน
ครับ
นะครับรูปแบบการที่เราเคยทำเป็นร้าน stand alone ร้านเดี่ยวนี่สู้ไม่ไหวแล้วนะครับเวลานี้เนี่ยร้านหนังสือร้านไหนก็ตามแต่ถ้ามาเปิดเจอร้านในอินร้านดอกหญ้าร้านอะไรที่เป็นพวกเครือข่ายก็ถ้าอยู่ติดกันเราก็แย่
ครับ
นะครับถ้าผมเปิดร้านพี่บูลมินิมาร์ทอยู่วันอยู่ดีๆวันดีคืนดีมีเซเว่นเอเซเว่นอีเลฟเว่นมา เอ เอ็ม พี เอ็ม มาหรือมีมินิมาร์ทที่มีชื่อเสียงมาเปิดติดกับผมและเปิดตรงข้ามกับผมผมก็แย่นะครับเพราะว่ากระแสของโลกมันเปลี่ยนไปนะครับฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากเอาไว้ตรงนี้ว่าอยากให้พวกเราทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนที่ไม่เข้าใจอย่าไปคิดว่าเป็นลบแล้วนะครับสิ่งที่เราไม่เข้าใจคือเราไม่เข้าใจนี่คือธุรกิจ New Economy ที่กำลังจะเกิดขึ้น
ครับ
ผมเชื่อว่าอนาคตข้างหน้าอีกสิบปีเราจะเห็นภาพชัดนะครับว่าใครก็ตามที่ไม่มีเครือข่ายอยู่ในครอบครองจะดำเนินชีวิตทำธุรกิจลำบาก
ลำบาก
ครับ
ครับครับ ในในส่วนนี้นะครับขออนุญาตเสริมเรื่องว่าได้อ่านมาแล้วด้วยแต่ว่าก็จะเป็นคำถามด้วยนะครับ เดิมทีเนี่ยคิโยซากิเขาค่อนข้างจะ มีความคิด ปิดกั้น
ครับ
นะครับ ในเรื่องของ ธุรกิจแบบเครือข่ายนะครับก็อาจจะเหมือนเหมือนกับพวกเราหลายคนที่เราเริ่มมองธุรกิจนี้คุณพิบูลอาจจะจะช่วยผมผมตอบตรงนี้ด้วยเนี่ยนะครับเราก็จะมองว่าเอ๊ะมันเหมือนธุรกิจพีระมิด
ครับผม
มันเหมือนธุรกิจแชร์ลูกโซ่มันคือการเอาเงินของคนที่มาที่หลังไปให้คนที่อยู่ก่อนแล้วก็กินกันเป็นทอดๆนะครับสิ่งหนึ่งที่คิโยสกิเคยต้านนะฮะแนวคิดอันนี้เขาบอกว่าก็ในเมื่อเขามีโอกาสสร้างธุรกิจเป็นของตัวเองขึ้นมาแล้วจะเป็นเจ้าของกิจการจะเป็นนายตัวเองแล้วทำไมยังจะต้องไปสร้างธุรกิจร่วมกับคนอื่นอีกทำไมยังจะต้องไปขึ้นกับคนอื่นอีก ตรงนี้เป็นคล้ายๆเหมือนกับเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าไม่ใช่คิโยสกิคนเดียวเมื่อตอนปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์นี่ก็มองนะ
ครับ
มีหลายคนตอนนี้ก็มองธุรกิจเครือข่ายแบบนี้
ครับ
นะครับคุณพิบูล คิดว่ามันมันมันเป็นเพราะอะไรทำไมไปมองแง่ลบกันไว้ก่อนธุรกิจนี้
ผมผมว่านี่เป็นความ
ครับ
โอเคนี่เป็น fact แต่ก็เป็นความชาญฉลาดของโรเบิร์ตในการนำเสนอ
เป็นแฟก ครับ
นะครับที่ที่เริ่มต้นก็พยายามที่จะสร้างแนวร่วมก่อนว่าเขาก็ negative เหมือนกัน
เหมือนกันนะเหมือนพวกคุณทั้งหลายครับ
นะฮะก็จริงๆแล้วแต่แต่นี่คือ fact นะครับพี่แต่ผมบอกว่า
ครับ
สิ่งที่โรเบิร์ตพยายามบอกกับพวกเราว่าเขาไม่ได้ต่างจากคนอื่นเขาไม่ได้เข้าใจแบบนี้ตั้งแต่วันแรก
ไม่เลยด้วยฮะ
ฉะนั้น การที่วันนี้พวกเรายังไม่ได้มีความเข้าใจกับธุรกิจการตลาดเครือข่ายแบบที่ถูกต้องก็ไม่ใช่เรื่องที่
ครับ แปลกอะไรเขาก็เหมือนกันครับ
แปลกหรือว่าผิดปกติเขาก็เริ่มต้นมาแบบนี้เหมือนกัน
ครับ
นะเขาก็คิดว่าทำไมเขาจะต้องมาทำเครือข่ายด้วยเขาทำแบบนั้นก็ดีแล้วนะครับ
ครับ
และในที่สุดโรเบิร์ตก็ประสบความสำเร็จจริงๆนะครับในธุรกิจดั้งเดิมแบบที่เขาทำอยู่นะครับไม่ใช่วันนี้โรเบิร์ตก็ไม่ได้ทำธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายนะครับ
ครับ
เขาก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมาจากธุรกิจแบบดั้งเดิมเป็นตัวแทนของนักธุรกิจรุ่นเดิมนะจะเรียกว่าแบบเดิมก็แล้วกันคงไม่ใช่รุ่นเดิมเป็นตัวแทนของนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมาแบบเดิม
ครับแต่สำเร็จเร็ว
นะฮะ แต่หลังจากว่าพอเขาประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเขาก็ได้มีโอกาสมาพบปะพูดคุยกับคนที่ประสบความสำเร็จด้วยกันนะครับในสังคมของคนรวยว่าอย่างนั้นก็แล้วกันนะครับ
ครับ ครับ
ก็ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับหลังจากที่ได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วเนี่ยโรเบิร์ตถึงเข้าใจเรื่องทั้งหมดว่า เขาเดินมาอ้อมมากๆเลย นะครับเขาใช้เวลาทั้งชีวิตกว่าจะสามารถประกาศอิสรภาพได้เนี่ยใช้เวลามาทั้งชีวิตเดินอ้อมมาแทบแย่ใช้เงินลงทุนไปมากมายมหาศาลและที่สำคัญที่สุดสิ่งที่โรเบิร์ตเน้นนักเน้นหนานะครับก็คือเรื่องของอารมณ์นะครับไม่ได้ทุกคนหรอกครับที่คิดจริงๆผมเชื่อว่าแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำที่ลงมือทำธุรกิจแล้วก็ประสบความสำเร็จตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ตัวเองประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ
โรเบิร์ตเองล้มเหลวมาถึงสองครั้งนะครับเขาบอกว่า มีคนถามเขาว่าเขาเริ่มต้นทำธุรกิจจากศูนย์หรือเปล่าเขาบอกว่าเขาเริ่มต้นทำธุรกิจครั้งแรกเนี่ยจากศูนย์
ครับ
เหมือนกับพวกเราที่เก็บตังค์แล้วก็เริ่มมีประสบการณ์มีเงินแล้วก็คิดว่าจะเริ่มต้นทำธุรกิจ
ครับ
แต่ธุรกิจของเขาล้มเหลวแล้วก็ คงจะใช้ภาษาแบบไม่เป็นทางการว่าเจ๊งนะครับ
ครับ
เขาบอกคุณไม่รู้หรอกคุณไม่เข้าใจหรอกว่าคนที่เจ๊งไปสิบล้านเนี่ยรู้สึกยังไง นะครับพวกเราที่นั่งอยู่ในห้องนี้อาจจะยังไม่เคยเจ๊งถึงสิบล้านนะครับคงจะต้องพยายามจินตนาการเนี่ยนะครับเหมือนกับพวกเพื่อนๆเราที่ ที่จะไปเกิดใหม่ตอนที่ตลาดหลักทรัพย์บ้านเราแคลชอย่างเงี้ยนะครับนะฮะก็เจ๊งกันเป็นสิบล้านก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ยังไงแล้วนะครับหนี้สินมากมาย อยู่ไปก็ไม่รู้จะเคลียร์ยังไงนะครับอารมณ์ตอนนั้นเป็นอารมณ์ที่แย่ที่สุดนะครับพวกเราส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าในห้องนี้ก็คงจะเป็น E เป็นส่วนใหญ่นะครับ
ครับ
ความรู้สึกเลวร้ายที่เราคงจะมีก็คือตอนที่ตกงานหรือถูกไล่ออกจากงานอะไรแค่นั้นเองนะครับ
ครับ
สำหรับคนที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับสิ่งที่โรเบิร์ตเปรียบเทียบตัวนี้เขาขาดทุนถึงสิบล้านเหรียญไม่ใช่สิบล้านบาทนะครับ
ครับ
เรียกว่าหมดกำลังใจไม่มีบ้านจะอยู่ นะครับแต่เขาโชคดีที่มีพ่อรวยนะครับคอยให้กำลังใจคอยชี้แนะเขาให้เขาลุกขึ้นมาใหม่ได้และสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตไม่ว่าจะเป็นธุรกิจธุรกิจอะไรก็ตามแต่
ครับ
นะครับไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของเงินเท่านั้นเองนะครับแต่ยังเป็นเรื่องของกำลังใจ คุณไม่สามารถให้กำลังใจกับตัวเองได้นี่คือสิ่งที่โรเบิร์ตพูดเป็นประโยคทองอยู่ในหนังสือนะครับว่าคุณไม่สามารถให้กำลังใจกับตัวเองได้นะครับ ผมไม่ทราบว่าพวกเราที่นั่งอยู่ในห้องนี้จะมีอารมณ์ร่วมอย่างนี้บ้างหรือเปล่านะครับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่หรอกฉันถึงเวลาฉันแข็งแกร่งนะฮะหัวใจเสริมใจเหล็กนะครับเพราะไม่เกิดกับตัวเองคงไม่รู้นะครับสิ่งที่โรเบิร์ตพูดถึงว่าพอเขาได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเขาถึงรู้ว่าเส้นทางที่จะไปสู่ B เนี่ยนะครับไปสู่การเป็น B เนี่ยมันมีอีกเส้นทางหนึ่งซึ่งเร็วกว่าลงทุนน้อยกว่าแล้วก็เสี่ยงน้อยกว่านะครับนั่นก็คือการทำธุรกิจเครือข่าย
ครับ
นะครับแล้วก็จากวันนั้นเขาก็เริ่มตั้งหน้าตั้งตาศึกษาใครชวนให้ไปฟังเขาก็ไปฟัง
ครับ
นะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากพวกเราที่อยู่ในห้องส่งแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านก็คือพวกเราไม่เข้าใจแต่พอมีคนมาชวนเราปฏิเสธนะครับคำพูดที่เราปฏิเสธเราบอกว่ารู้แล้ว นะครับรู้แล้วจริงๆถ้าจะให้ถามไม่รู้เนี่ยอธิบายให้ฟังเนี่ยอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะผมเชื่อว่าคงอธิบายไม่ได้
ครับหรือไม่ก็
นะครับหรืออธิบายผิดนะครับนะครับ
ไม่มีเวลาอีกคำตอบหนึ่ง
นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกพวกเราว่า เรา สามารถที่จะได้ความรู้นะครับได้ปัญญาได้ความรู้จากการไปนั่งฟัง การที่เราจะไปนั่งฟังธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายไม่ว่าธุรกิจไหนก็ตามแต่นะครับผมเชื่อว่าฟังเนี่ยฟรีไม่เสียตังค์นะครับแล้วเราก็กลับมาคิดนะครับอยากจะบอกพวกเราฝากตรงนี้นิดนึงก่อนที่เราจะข้ามไปประเด็นอื่นก็คือว่าอย่าปฏิเสธในสิ่งที่คุณไม่รู้นะครับคุณอาจจะปฏิเสธสิ่งที่เป็นสิ่งที่คุณแสวงหามาทั้งชีวิตก็ได้นะครับดังนั้นก็ลองไปฟังดูนะครับแล้วโรเบิร์ตก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับว่าหลังจากที่เขาเปิดใจเขาก็ลองไปฟังดูใครชวนเขาไปฟังใครชวนเขาไปฟังแล้วเขาก็สมัครเป็นสมาชิกของธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายบางธุรกิจด้วยซ้ำเพราะว่าต้องการซื้อสินค้าแน่นอนแล้วครับสินค้าคงต้องเป็นสินค้าที่เราต้องการนะเราเห็นว่าสินค้าดีสินค้าประหยัดเราก็ซื้อโรเบิร์ตก็เช่นเดียวกันนะครับเขาก็สมัครเข้าไปในธุรกิจบางธุรกิจเหมือนกันเพื่อเป็นสมาชิกเพื่อซื้อสินค้าแล้วก็เข้าไปฟังการบรรยายทางธุรกิจเพื่อจะได้รู้ว่าเขาทำอะไรแล้วมันคืออะไร ยิ่งศึกษามากขึ้นยิ่งเข้าใจมากขึ้นเขายิ่งเสียดายโอกาสที่ผ่านไปในชีวิตเขานะครับเขาจึงเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะครับเพื่อจะบอกกับทุกๆคนว่านี่เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่จะทำได้ถ้าคุณไม่มีตังค์
ครับ
นะครับ
นะครับคิโยสกิบอกว่าเวลาผ่านไปประมาณเกือบยี่สิบปี เขาเลยเปิดใจเพื่อศึกษาเรื่องนี้เนี่ยนะครับเหตุผลของเขานะครับมีอยู่ประมาณ สามสี่ ข้อนะฮะที่คุณพิบูลจะจะกรุณาขยายข้อไหนก็ได้นะครับเขาบอกว่าอย่างที่หนึ่งเนี่ยเพราะเขาไม่มันไม่จำเป็นต้องใช้เงินมากมายอะไรในการทำธุรกิจนี้นะเขาชักเริ่มสนใจแล้วอย่างที่สองเนี่ยช่วยคนอื่นก็ได้แล้วตัวเองก็ได้ด้วย
ครับผม
เป็นวินวินอย่างที่สามเขาบอกว่าในธุรกิจนี้ไม่มีใครกล้าแสดงตัวว่ารู้ไปซะทุกอย่างในธุรกิจนี้ทุกคนเนี่ยที่เข้ามาจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆด้วยกันนะเป็นเป็นสิ่งที่ที่เป็นโอกาสแรกเลยซึ่งเดี๋ยวผมจะให้คุณพิบูลขยายนะครับแล้วอย่างที่สี่เนี่ยเขาบอกบอกว่าถ้าหากว่าคนวงนอกมองอย่างผิวเผินจะเห็นว่าคนที่ฝันเฟื่อง
ครับ
คนที่ก้าวร้าวคนที่ล้มเหลวคนที่ร้อนเงินนะครับมารวมตัวกันอยู่ในธุรกิจนี้ทำให้คุณขยาดว่านี่คือที่ชุมนุมของเสือสิงห์กระทิงแรดหรือเปล่าแต่ว่าเมื่อคุณเดินเข้าไปปั๊บไปสัมผัสจริงๆคุณจะได้เห็นคนที่ฉลาดคนที่มีจริยธรรมคนที่มีความเป็นมืออาชีพเป็น professional เนี่ยนะครับอยู่ในธุรกิจนี้เช่นกันเขาก็เลยบอกว่าด้วย สามสี่ เหตุผลเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเขาปิดปิดตัวเองไม่รับธุรกิจนี้อีกต่อไปไม่ได้แล้วเพราะมันมันฟังดูน่าสนใจหมดเลยก็เลยจะถามคุณพิบูลในสิ่งแรกที่เขาเป็นบอกว่าเป็นโอกาสแรกนะครับที่เขาได้พบในตรงนี้เขาบอกว่ามันเป็นโอกาสของการเรียนรู้นะครับคิโยสกิ ให้คำจำกัดความว่าไงครับว่าหรือว่าอธิบายยังไง
ครับตอนนี้เรา เรากำลังเข้ามาใน
ครับ
แปดข้อแล้วนะครับสำหรับท่านที่ที่ไม่ได้อ่านหนังสือก็คือ
ในแปดข้อครับ ครับ เพราะว่าเวลาเหลืออีกยี่สิบนาที
ฮะ นะครับผมใช้เวลาไปมากทีเดียวนะครับแต่ว่าเห็นว่ามีเวลาเยอะผมก็เลยคุยมาก
ครับ นะ ครับไม่เยอะละครับฮะ
นะครับ เอ่อตอนนี้เรากำลังเข้ามาในหนังสือที่พูดถึงโอกาสแปดประการที่คุณโรเบิร์ตได้ได้พูดคุยแล้วก็ได้เห็นนะครับและโอกาสข้อที่หนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือพูดถึงว่านี่คือโอกาสที่เราจะได้เข้าไปเรียนรู้ธุรกิจที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้
ครับ ครับ ครับ
นะครับคำนี้เนี่ยเป็นคำที่ผมหาคำตั้งนานที่จะใช้นะครับว่าจะใช้คำยังไงในที่สุดก็ต้องใช้ภาษาดื้อๆไปอย่างเงี้ยนะครับเรียนรู้ธุรกิจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้หมายความว่าธุรกิจอื่นมันเรียนรู้แล้วมันเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ได้อย่างนั้นหรือยังไงนะครับนั่นก็เป็นคำถามที่ผมถามตัวเองแล้วก็พยายามที่จะอ่าน
ครับ
โรเบิร์ตก็พูดว่า ส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าเราไปเรียนหนังสือในโรงเรียนนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเรียนรู้ทางด้านสติปัญญา นะครับเรียนรู้ทางด้านสติปัญญารู้ทฤษฎีถ้าอย่างนั้นแล้วกันนะครับคำพูดที่พวกเรามักจะพูดกันง่ายๆคือรู้ทฤษฎี
ครับ
แต่โรเบิร์ตพูดว่าการเรียนรู้ที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เนี่ยเราจะต้องเรียนรู้ในสี่มิติด้วยกัน